อ้าวร้านนี้ข้าวเหนียวอร่อยที่สุดนะคะ มีข้าวเหนียวอะไรบ้างลูก
เอ่อวันนี้
มาทางนี้มาทางนี้ มีข้าวเหนียวอะไรลูก
วันนี้จะมีใบเตยขาวแล้วก็ดำค่ะ
เอาดูคนขายอย่างงามคุณนะ มีมีเนื้ออะไรบ้างนี่
เอ่อมีเนื้อหวานเนื้อเค็มค่ะ ตัวนี้เป็นแดดเดียวเม็ดผักชีค่ะ
อันนี้แหละ
แดดเดียวงาขาวค่ะ
กับแดดเดียวงาขาวแดดเดียวเม็ดผักชี
อันนี้เป็นหมูทุบค่ะ
หมูทุบ
ถ้าฝอยจะมีเป็นตัวหวานน้อยกับหวานมากค่ะ
ถ้าฝอยจะมีตัวหวานน้อยกับหวานมาก
ถ้าเนื้อมีเนื้อเค็มเนื้อหวาน
เนื้อจะมีเนื้อเค็มเนื้อหวานนะคะเพื่อนๆนี่หมูทุบค่ะ อย่างอร่อยครูครูมาซื้อหลายรอบแล้วนี่ ถ้าเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่ลูก
ข้าวเหนียวเปล่ายี่สิบค่ะ เป็นเซตห้าสิบบาท ลูกค้าสามารถเลือกหมูเลือกข้าวได้
โอ้ยสามารถเลือกหมูเลือกข้าวได้ครูมากินหลายรอบแล้วเพื่อนๆอยู่ที่เทอร์มินอลนะคะละ อะไรกินเล่นนะคะนี่งานกินเล่นใช่ไหมลูก งานกินเล่นนะคะมีนักร้องมาร้องเพลงด้วยนะ เห็นไหม เพื่อนๆข้าวเหนียวอย่างหอม วันนี้ครูมาซื้อฝอยทองหน่อยเพื่อนๆเห็นไหม ทองละห้าสิบอย่างอร่อย มีขนมด้วยนะครับ
ก่อนได้ค่ะสั่งได้นะคะ
ถ้าเทอร์มินอลขายที่ไหนนะลูก
อะไรนะคะ
ถ้าถ้าอยู่เดอะมอลล์ขายที่ไหน
เอ่อร้านประจำที่เดอะมอลล์จะอยู่ตรงฟู้ดคอร์ทหน้าลิฟต์ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วแล้ว
จะเขียนว่าร้านแม่ส้มแก้วค่ะ
ร้านแม่ส้มแก้วใช่ไหมนี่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 ร้านแม่ส้มแก้วเพื่อนๆแล้วแล้วร้านแม่ส้มแก้วจะขายอาหารเจที่ที่เทอร์มินอลชั้นไหน
ใช่ค่ะ แอล จี ค่ะเริ่มวันที่หก
ชั้นเอส ขายอาหารเจใช่ไหมลูกแอลจี
ใช่ค่ะจะเป็นข้าวเหนียวหมูเจ
ข้าวเหนียวหมูเจนะคะเพื่อนๆสามารถทำจัดใส่กล่องมาทำบุญได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ จัดเบรกออกงานนอกสถานที่สั่งได้ค่ะ
อ๋อถ้าถ้าสำหรับเด็กล่ะ
เอ่อห่อเล็กยี่สิบห้าเป็นกล่องห้าสิบบาท ลูกค้าเลือกได้หมดเลยค่ะ
สำหรับเด็กเป็นทัศนศึกษาเนาะเผื่อเผื่อใครอยากเลี้ยงเด็กก็มาจัดได้
ใช่ค่ะ เลือกข้าวเลือกสีเลือกหมูได้หมดเลยค่ะ
เออนี่เด็กยังชอบนี่นี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เห็นไหมเพื่อนๆมีเพลงด้วยเนี่ยฟังเนาะ เดี๋ยวพาไปฟังเพลง มีเพลงด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดู มีขายต้นไม้เลยเพื่อนๆมีนักร้องมาร้องเพลงที่เขาไม่น่า มีนักดนตรีโฟกซอง ขายต้นไม้ ร้านต้นไม้ไม้ด่าง ไม้ด่างโคราชเพื่อน
ความหาเจอในความฝันเราทุ่มเพชรโดยไม่รู้จักกัน